ออดี้จะมาปล่อยอะไร
จะมาปล่อยจะมาตปล่อยตัวตืด
แม่จะมาปล่อยออดี้ อุ้ย
ไม่ใช่
มาปล่อยปลา
ไม่ใช่อันนี้จะมาปล่อยตัวตืด
อืม
มานะคะ
ค่ะ เอาปลาอะไรดีคะ
มีปลาอะไรบ้างอ่ะ
มีปลาอะไรบ้าง นี่ไงคะ อ่า อ่านดูสิ
หูปลาตัวนี้คือปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาไหลปลาไหล
เดี๋ยวดี้จะปล่อยปลาอะไรเนี่ยมันจะบอกว่าปล่อยปลานี้ก็จะโชคร้ายถ้าปล่อยปลากายอดี้ก็จะเป็นคนโชคร้าย
อ่า อ้าว
ปลากาย
เอาอ่านออกจะกลายเป็นอะไร
โชค ร้ายจะ
อ่า ปลาช่อนช้อน
กลายเป็น
โอ้ก็ดูคุณปล่อย
เงินช้อนทอง
แป๊บนึงนะ
อ่ะ ปลาช่อน
ถ้าแข็งแรงหายโรค
ปลาช่อนตัวหนึ่ง แม่จะช้อนเงินช้อนทอง
ทำไมปลาสลิดที่นี่มันมีหัว
กายอะไรอ่ะ
นู่นนู่นคนนู้น
อะไรอ่ะ
แล้วก็ปลาไหล ตัวหนึ่ง อ่า ที่เหลือลูกๆ
รับ
ลูกๆเลือกเลยจ้ะเอาดิเอาไหนเอาปลาไหลฮะ
ปลาตะเพียนไปเลี้ยง
นี่
ไปเลี้ยง
อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาดุกจ้ะลูก
โอ้โหตัวยาวมากเลย อันนี้ขอสองตัวได้ไหม
ได้ก็จะเอากี่ตัวก็เอาไง
เงินทองมากมี
ไหนเงินทองมากมี อ่า
เอ้ยนี่ขอสามตัวได้ไหม
ปลาตะเพียนอ่าปลาตะเพียนสองตัวก็ได้ปลาตะเพียนสองตัวปลาไหลสองตัวแล้วก็ปลาเมื่อกี้อ่ะ
ความรัก รับ เป็นสุข
เอาปลาไหลสักสองตัวก็ได้อ่ะปลาตะเพียนสองตัว เอาให้เอาให้ทุกอย่างเลย เอาที่ถือตังค์ไว้ ไอปลาทับทิมสองตัว
โอ้
เอาที่หนีลูก
ไอ้ยขอสัก
เอาที่ค่ะระวัง
สักสามตัวได้ไหม
พอแล้วลูกอย่างละสองตัวนี่ อันนี้ก็สองตัว
เอาช้อนไหมสามตัวใช่ไหม
เอา เอา
เอาช้อนไหม
เอาตัวนี้
อ่า
เอาตัวนี้สองตัวแล้วก็
อย่างละสองตัว
ตัวนี้สองตัว
แล้วก็ปลาปลาสวาย
ตัวนี้สอง
หกแปดสิบแล้ว
ก็ ทั้งหมดสิบตัวแล้วเหรอคะ
อ่ะ
อ่างั้นแค่นั้นแค่นั้นแหละ เอาดิจ่ายตังค์ป้าเขา
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยเร็ว นับ นับให้ป้าเขาสิบเหรียญค่ะ
นับยัง นับยัง
นับหรือยัง อ่าเดี๋ยวเตรียมไปปล่อย มามาเอามาให้แม่มา อ่ะถือไปเลยลูกปลา
สวัสดีค่ะ
สองสี่หกอีกเหรียญหนึ่งค่ะ ไปค่ะ ไปลูกไป ไปปล่อยเร็ว เอาไปพี่กัสช่วยน้องหน่อยครับ
ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ขอ
อ่าสาธุครับ
แล้วก็แล้วก็ขอ
ไม่ก็ต้องต้องบอกว่าปลาจ๋าไปอยู่ที่ที่ควรอยู่นะ
ป้าจ๋าขอให้อยู่ไปอยู่ที่ที่
ปลาอะไรมั่งเนี่ยมาถ่ายดูมีปลาอะไรบ้างดิ
เธอจะอยู่นะ
เออควร
ขอขอให้ฉันมีเงินมีทองนะ
นี่กัด มีขนมปังได้ป่ะสิบสองบาท
อุ้ย นี่ขอให้ฉันมีเงินมีทองนะ โอเคสาธุ
ก็ก็มันมีปลาตัวตัวสองตัวหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเคอ่ะไป
สบายเยอะนะ
ไม่เดี๋ยวเพิ่ง
อ่ะ ไปเลย
ไปเลย
อ่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อุ้ยยังเห็นน้องอยู่เลย
ไหนเห็นน้องอยู่เหรออ๋อ นี่ไงมันมาขอบคุณ
นี่ไง
โอ้ปลาช่อนเนี่ยเราต้องมาตีเหยื่อปลอมนะ
อ่ะบ๊ายบายมาดิ
บ๊ายบาย
เราก็รอให้มันจับดีกว่า
รู้สึกสบายใจไหมลูก
รอให้มันจับดีกว่า
บ๊ายบายมันมาขอบคุณ
อ๋อ มันมาขอบคุณ อ๋อ มันยังไม่ไปไหนเลย
บ๊ายบาย
ไม่เดี๋ยวเขาก็เอากระป๋องมาวางเขาปลามนก็โดนใส่กระป๋องมัน
ไหนลองดูดิ
เป็นหน้าที่ของมัน
เฮ้ย มันไม่ไปไหนจริงๆ ไหน
บ้า
เออ
ลองช้อนดิ
ไหน ไหนลองดิ เราก็ช่างค่ะ ไปเร็ว
เรียกขนมปังให้ปลามันด้วยขนมปังสิบบาทไปซื้อดิ
สบายใจยัง สบายใจยังดิ
เอาเอาก็ลง
อ่ะเอาตังค์หนูสิ
ขนมปังให้ดิให้ขนมปังสิบบาทเลยเอาสิบบาทเลย
อ่า
สิบบาทเดียวขนมปังต้องสิบสอง
สิบสอง นี่ไงเขามีทอนอยู่ อ่ะไป แม่ปิดคลิปนี้ก่อน
หนึ่ง
โอเค